คนที่เสร็จแล้วมีกี่คนคะ เห็นบัตรคำอยู่บนโต๊ะไหมคะ ให้เลือกมาคนละหนึ่งภาพนะคะ คนที่เสร็จแล้วหยิบมาคนละหนึ่งภาพแล้วเดินมาหาคุณครูค่ะ ใครได้แล้วเดินมาค่ะ อ่ะ มายืน นั่งลงตรงเก้าอี้ นั่งลงไป หนูได้คำว่าอะไรคะ
ฉลาม
คำว่าอะไรนะคะ
ฉลาม
ฉลาม โอเค เอาไปเปลี่ยนไป
เรื่องอะไร
หนูได้คำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ
เรื่องเดือ
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะแบบนี้ ตัวอะไรคะ รู้ รู้จักไหม รู้จักไหม
ไม่คืออะไร
ให้ไปเลือกตัวที่หนูรู้จักไป ไปเลือกคำที่หนูรู้จักไป คือตัวอะไรคะ
ตัวหอย
หอยอะไรคะลูก
หอยค่ะ
หอยอะไรคะ
หอยค่ะ
หอยทากเอาไปเปลี่ยนคำใหม่มาไป อันนี้คือตัวอะไรคะ
ขยาม
อะไรนะ
ขยาม
ฉลาม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ มามา แตงไทยเอามานี่ อันนี้ อันนี้คือตัวอะไรคะ
เสือ
ตัวอะไรนะ
เสือ
ดูดีๆ มันลายไหม มันมีลายไหมตัวมันอะ
ไม่ใช่เสือยักษ์
อะไรคะ
สิงโต
สิงโต เก่งมากค่ะ
ก่อน
อ่ะพี่ก่อนมาพี่ ตัวอะไรคะ
ไม่ แพ้น้ำว่ายน้ำ
ตัวอะไรนะ
ไปว่ายน้ำแมวน้ำ
มา ม้าน้ำ
ยีราฟ
อะไรนะ
ยีราฟ
พูดให้ชัดๆยีราฟ
ยีราฟ ยีราฟ
พูดใหม่ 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 พูดใหม่
ยังปืน
เอาหันมาก่อน ตรงนี้ไม่มียีราฟ อ่ะ ยีราฟ
ที่ได้ก่อน
ยีราฟไป ต่อแถวด้วยค่ะ
ยาเป็ด
อ่ะถอยค่ะ ให้พี่แก้มเข้ามา หนูไม่รับพี่แก้ม ไปต่อหลังเลย พี่แก้มได้คำว่าอะไรคะ
ฉลาม
ฉลาม ไม่รัดคิวค่ะ ไม่รัดคิว อัพครับ ไปต่อหลังก่อนลูก ไปต่อหลังก่อน อ่ะมิวมา น้องมิวได้คำว่าอะไรคะ
ได้ได้เห็ดกับหอย
อ่าได้คำว่าเห็ด อ่ะ ถือมาอาหารโชว์ค่ะ โชว์ เห็ด ออกเสียงดังๆ เห็ด โอเค ไป แตงไทย แตงไทยได้คำว่า รูปอะไรคะ ดูดีๆ
เขาต่อแถวเรือจะจะจะติ่งติ่งติ่งจะจะจะติ่ง
รูปอะไรคะ ม้าน้ำ
หาน้ำ
อ่ะไป
เอาไป สิงโต
อะไรนะคะดังๆ
สิงโต
สิงโต เอาไป
แม่หนูชอบเก็บเห็ดมาก
เก็บเห็ดที่ไหน
เห็ดเห็ดอยู่
รูปอะไรคะ
ประธานรูปนก
นก โอเค มาคนต่อไป
ปลาฉลาม
ฉลาม โอเค คนต่อไป ท็อปมาลูกมา
ยีราฟ
อะไรนะคะ
แม่ ยีราฟ
ยีราฟ โอเค คำว่า
หอย
หอยอะไรคะ
หอย ย่า
หอยอะไรคะ
หอยย่า
หอยทาก โอเค ไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยับของคุณครูไม่พับนะคะ ไม่พับกระดาษนะคะ เอามาคนต่อไปเร็ว คนต่อไปเร็วๆอะไรนะคะ
มานะ มานะ
ม้าน้ำโอเค เอาคนต่อไปค่ะ เปลี่ยนด้วยนะคะ เปลี่ยนภาพด้วย เราจะไม่เอาคำซ้ำ
เสือ
ตัวอะไรนะคะ
เสือ เสือ
ดูดีๆ ใช่เสือไหม
สิงโต
ตัวอะไรคะ
สิงโต
สิงโต โอเค
ฉลาม
ดังๆค่ะ
ฉลาม
ฉลาม โอเค
นก
ดังๆค่ะ
นก
นก โอเค เก่งมาก อ่ะมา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 เร็ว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  อะไรคะ
ยีราฟ
ยีราฟเก่งมากค่ะเอาไป
ลูกน้ำ
ม้าน้ำ
ม้าน้ำ
โอเค พี่แก้ม อะไรคะ
เห็ด
เห็ด เอาทีนี้นะคะเด็กๆทุกคน หยิบมาคนละหนึ่งแผ่นแล้วยืนเป็นแถวที่ ที่ช่องของตัวเองนะคะไป